ขึ้นมา ขาหลัง เออ ขาหลัง เออ ขึ้นมา เอาขาหลังขึ้นมาด้วย ขาหลัง เอาขาหน้าขึ้นมาอย่างเดียวไม่ได้ เอาขาหลังขึ้นมา เออ เร็วๆ มาลูกมา มา เร็ว เออ มา มา เก่ง เก่งมาก มาเร็ว มา เร็วลูก เร็ว เร็ว มา มาลูกมา หนูไม่เอาขาหลังขึ้นมา เอาขาหลังหนูอะ หนูเอาขาหลังหนูขึ้นมาด้วย ขาหลังอะ เอาถอยไปเร็ว มาเร็วลูก เออ เออ พี่ตีพี่สอนดิ เออ เอาขาหลังขึ้นด้วย เออ เอาขาหลังขึ้นมา เออ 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 พัฒนาแล้ว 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 ขึ้นได้แล้ว เออ ลงมา ลงมา ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ เออ
โอ้ย เสียวเลยหน่อย
เร็ว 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 เร็ว